สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ขุทุกคนครับพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับ บรรยากาศในมื้อแลงครับพี่น้องมื้อนี้มาต้มเอี่ยนนะครับ ต้มเปรตปลาไหลต้มเอี่ยน เอาพี่น้องขอมาว่าผัดเผ็ดว่าซั่นโอ้ยบ่าวท้าวสั่งใจเบิ่งแล้วย่านกินบ่ได้นะครับ กับแจ่วหัวผักบัวใส่กับพริกป่นนะครับ เอาแบบง่ายๆนะครับ เครื่องเต็มที่เลย <laughs> ใส่ใบกะเพราเนี่ยใส่ข่าใส่ตะไคร้นะครับ กับข้าวฮ้อนๆยามมื้อแลงฟังเสียงเขียดแต่นาฮ้อง เอ้ามาพี่น้องมาแซ่บๆกันกับบ่าวท้าวครับอืมเพิ่นว่า ยอดยอดยอดเนื้อมันหมายอดปลามันเอี่ยนเพิ่นว่า <laughs> อืมนัวๆแซ่บๆคักอยู่พี่น้องยอดยอดเนื้อยอดปลา <laughs> อืมฟังเสียงเขียดฟังเสียงเขียดแต่นาฮ้องพร้อมอืมเอิ้นว่าก้อนเลือดบ่พี่น้องตัวนี้สิชอบดูก็บ่ได้ย้านอยู่เดะพี่น้อง โอ้โห อืม ซดน้ำต้มยำได้นัว นัวแซ่บ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้เพิ่นบ่ อั่น ผู้เพิ่นบ่กิน <laughs> บ่าวท้าวว่าห่วย มันแซ่บแท้เด้อพี่น้องพู้นน่ะ เนื้อมัน แต่กี้ใส่บั้งลัน ใส่บั้งลันนำหนองหัวนา โอ้ย ยาม ยามหนาว ปลายหางสุดเนี่ย บ่กล้าพี่น้อง เพราะว่าเคย บ่แม่นเรื่อง <coughs> บ่เรื่องอุปโลกน์เด้อพี่น้อง เรื่องจริงครับ กินแล้วเลือดดังออก หรือว่าเลือดกำเดาไหล เรื่องจริงครับพี่น้อง อืม ข้าวก็ข้าวร้อนบัดนี้ <laughs> พอดีเข้าแก๊บเลย ข้าว ข้าวก็เหนียว <laughs> ปั้นก็บ่ได้ หือ อืม ผักคุยแจ่วมื้อนี้ ตัวใหญ่ครับ นะ เพิ่นว่ากับแกล้มเนาะ อืมก็แม่น กับแกล้มพี่น้อง แต่กี้พ่อเพิ่น ต้มเนาะ ใส่อั่น หอมแดงหอมแดงจี่พู้นเดะพี่น้องพริกจี่ เสียงหยัง ค่ำมาแล้ว คือมันเสียงปูเบี้ยปูเบี้ยอยู่นำน้ำ <laughs> บ่แม่นเอาแล้วบ่ โอ้ นะ โตบักใหญ่เลย คักอยู่ตั่วพี่น้อง โอ้ย ซดข้าวยามใดนี่ จูบจ้าวห้าวหันเข้ายามนั้น แซ่บคัก อืม คือดิ้นแรงแท้น้อ ว่ามันคนเฮ็ดบ่นี่เนาะ <laughs> มันมาถามข่าวบ่าวท้าวบ่แซ่บบ่น้อเนาะ อืมใบกะเพรา เลิกงานมาค่ำพี่น้อง ก็เลยจัดค่ำ เอา <laughs> เอาแบบค่ำๆมืดๆแหละพอดีใส่กับข้าวแลง อืม โอ้อยู่พี่ ผู้เพิ่นว่าอั่นบ่กินก็ว่ามันบ่เป็นตาเบิ่งเนาะพี่น้อง เพิ่นว่าของแซ่บอยู่กับผู้มัก มันก็แซ่บไผแซ่บมันเพิ่นว่า อื้อ เช็ดออกก่อนพี่น้องเอ้ย อื้อหือ ติดดีขนาด <laughs> ติดดีคัก พุ่น หนังท้องมัน โอ้ยังอยู่ตัวนี้ เอาให้เบิดก่อนพี่น้อง อืม ซดแจ่วใส่นัวๆนี่บ้า เข้าท่าอยู่เด้อครับ อืม น้ำหัวแจ่วหอมหัวผักบัวจักหน่อย อืม แซ่บคัก ลง เอาเรียบร้อย พู้นน่ะ จนค่ำจนมืด <laughs> ค่ำมืดบ่พอ หน้ามันสิเป็นขาวๆตัวพี่น้อง ขาวแบบใดขาวอกโลก <laughs> เขาเอิ้นว่าขาววอกนะครับ โอ้ แซ่บพี่น้อง บ่ได้กินโดน ใส่ผักอันนี้ ผักกะเพราผักยี่หร่าบ่ นี่ แต่ว่าซดไปซดมามันสิออกร้อนเดะ เบิ่ง ใบใหญ่ๆนี่พี่น้อง ผักยี่หร่า กะเพราก็มีนี่ ใส่นำกันผสมกันไปนะครับ มันสิหอมคือกันตั่ว นะครับ ออกกลิ่นหอมๆคือกัน แต่ว่ารสชาตินี่มันสิออก เป็นรส เผ็ดเผ็ดร้อนร้อน ถ้าไปถืกกับพริกหนึ่ง ถืกกับความร้อนหนึ่ง นะครับ มันก็สิมีรสเผ็ดออกมา คักอยู่ เอาใส่กับข้าวร้อนร้อนยามมื้อแลง นะครับ แซ่บๆนะครับ พี่น้องก็ บอกว่าต้มแหน่ ผัดแหน่ โอ้ ผัดนี่บ่าวท้าวขอยอมอีหลีครับพี่น้อง เว้าง่ายๆว่ากินแล้วมัน มันบ่ลื่น <laughs> มันบ่แซ่บเจ้าของนี่ล่ะ เอ้า ที่ว่ามันก็แซ่บอยู่ดอกพี่น้องสำหรับผู้เพิ่นมักนะครับ แต่ว่าบ่าวท้าวมัน มัน ประเภทผัดนี่ ประเภทผัดประเภททอดนี่ขอลาพี่น้อง สู้บ่ไหวนะครับ เอ้า ขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกหม่องทุกบ่อน มื้อนี้พามาชมบรรยากาศ พามาฟังบรรยากาศ เสียงเขียดจะนาฮ้องนะครับ เอาบรรยากาศธรรมชาติมานะครับ นี่ละห้องสตูบ่าวท้าว อ่า บ่มีการใส่ฉากหลังนะครับ เอาแบบสดๆ เบิ่ง หญ้าพี่น้อง ลกมาให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> เออ บ่ได้อั่น ถ่ายเป็นใส่ฉากหลังนะครับ ถ่ายแบบสดๆเนี่ย แต่ว่าไต้ไฟส่องไฟนะครับ เพราะหยัง มันมืดนะครับ มันมืดก็ส่องจักหน่อยนะครับ เพื่อให้เห็นหน้าเห็นตากันนะครับ เนาะ เอา กะขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกทุกท่านที่เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าว ช่วงนี้ก็ตอบคอมเมนต์ ก็บ่ บ่ค่อยทันปานใดเนาะพี่น้องเนาะ เนื่องจากว่ามีภารกิจอยู่หม้องเฮ็ดงานก็ หลายอย่างนะครับ ช่วงเปิดเทอม ช่วงสิปิดเทอมนี่ โอ้ หลายนะครับ ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องไว้หลายๆนะครับ ที่ถามมาบ่ได้ตอบนะครับ บางเทื่ออั่น ข้อความใน Facebook Fanpage บ่าวท้าว โอ้ย ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อพี่น้อง ถามมาจักเท่าใดมื้อเท่าใดเว็นบ่าวท้าวก็บ่ได้เข้าไปเบิ่ง <laughs> นะครับ เอ้า ก็เข้าไปเบิ่งบางเทื่อก็ตอบช้าแหน่นะครับ ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องไว้หลายๆนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องคือเก่านะครับ มักกะไลค์ถูกใจก็แชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ